นี่ดูนี่พี่น้องนี่ ต้นรางจืด ต้นรางจืดต้นเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ บ่แม่นรางจืดเครือ รางจืดเครือก็สิอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นรางจืด รางจืดต้น สรรพคุณเพิ่นก็คล้ายๆ กันกับรางจืดเครือคือกันค่ะ สรรพคุณก็ใส่ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย อยากฮู้สรรพคุณเพิ่นก็เบิ่งอยู่ในยูทูบเด้อค่ะเด้อ เพราะยายสิริสิเว้าหลายบ่ได้หั้นนะ สิเว้าสิโฆษณาอยู่ในนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากรู้ก็ไปดูใน Google นะคะ แล้วก็ยูทูบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สรรพคุณเพิ่น ยายสิริก็มีหลายต้นอยู่นะ นะคะ อร่อย ต้มกินอร่อยมากเลยเนี่ย แก่นะคะ เนี่ย สรรพคุณเพิ่น เป็นสมุนไพรนะคะเด้อ เป็นสมุนไพรนะคะเนี่ย เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมนะคะ งามค่ะ ต้นเพิ่นงาม เฮาก็ลิเอาใบเพิ่นแหละต้ม ไปต้มนะคะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ